สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับลุงอีกแล้วนะคะในช่อง Rainbowww Diary ค่ะค่ะวันนี้นะคะลุงก็จะมา review เจ้าตัวนี้เลยค่ะ four U two Anti Stress Powder นะคะ SPF สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะทุกคน ซึ่งเจ้าแป้งตัวนี้นะคะลุงบอกเลยว่าคุณสมบัติคือแบบเห็นแล้วแบบเออลุงต้องซื้อมาใช้อะค่ะทุกคนแล้วก็ราคาถูกด้วยตอนนี้ลุงซื้อมาอยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเขาป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะละอองเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็ควันจากท่อไอเสียเขากันแสงสีฟ้าที่มาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์จากโทรศัพท์มือถือได้ด้วย กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ปกปิดเบลอรูขุมขนได้ดีเลย ซึ่งวันนี้นะคะลุงก็เลยอยากจะมาทดลองว่าเขาอาจจะปกปิดได้ดีจริงๆหรือเปล่านะคะ จะปกปิดได้ดีแค่ไหนเนาะเขาจะปกปิดแบบรอยกระของลุงได้ไหม โดยที่ลุงนะคะไม่ลงคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นเลย สาวๆที่กังวลว่าเออซื้อตัวนี้มาแล้วผิวจะแพ้หรือเปล่านะคะ ตัวนี้เขาไม่ผสมพาราเบนน้ำหอมแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ด้านในของเขานะคะก็ ทำมาน่ารักนะ คือเปิดมาปุ๊บเจอแป้งนะคะ แล้วก็เป็นที่ใส่พับนะคะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งพับของเขานะคะ ทุกคนค่อนข้างนุ่มเลยนะ แล้วก็เนื้อละเอียดนะคะ เราจะมาใช้พับของเขาเลยละกันเนาะ โอ้โห ถือว่าปกปิดดีเลยนะคะ ทุกคน เกลี่ยทีเดียวก็คือแบบปิดกระลุงลงไปได้เลยนะ โดยไม่ได้ โดยไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์นะคะ หรือว่ารองพื้นนะคะ เนี่ย ว้าว โอเคนะคะทุกคน อ่ะอีกข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เห็น ข้างหนึ่งนะคะ โอ้โห ก็โอเคนะคะทุกคนถือว่าถ้าสมมติว่าให้ห้าดาวเนาะ ข้างนี้กะลุงมันจะเข้มกว่าข้างนี้นะคะ ซึ่ง ลุงให้อยู่ที่สี่ สี่จุดห้าเต็มห้าเลย ปกปิดได้ดีนะคะ ตรงไหนที่มีปัญหาเยอะหน่อยอะลุงก็จะใช้ย้ำลงไปหน่อยนะคะ แต่ว่าถือว่าปกปิดได้โอเคค่ะทุกคน ถ้า อยากให้กริบกว่านี้ลงพวกคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นน่ะน่าจะโอเคเลยนะคะ ได้เนียนเลยแหละ ขนาดแบบ อันนี้ลุงไม่ได้ใช้ยังรู้สึกว่าเออมันมันปกปิดได้โอเคนะคะ ซึ่งแป้งเบอร์หนึ่งของเขานะคะ ลุงรู้สึกว่าเท่าที่ดูในกระจกนะ ก็คือ ไม่ลอยนะคะ ทุกคนแล้วสีก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ลุงว่าพับนะคะ พอเจอกันกับแป้งอะ เนี่ย แป้งมันเป็นแบบเนี้ยทุกคน ลุงไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ลักษณะที่จากการที่ พับมันไปถูแบบเนี้ย แล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แป้งอะเนื้อโอเค แต่ว่าพับอะยังไม่ได้ถูกใจลุง มากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวลุงขอเปลี่ยนพับเป็นพับที่ลุงใช้ ปกติเนาะ พับนะคะที่ลุงชอบใช้อะค่ะ ก็คือจะซื้อมาจากวสันต์แพ็คหนึ่งจะได้สามชิ้นนะคะ จะเป็นเนื้อพับแบบนี้เนี่ยค่ะ จะเป็นเนื้อพับแบบนี้ เดี๋ยวลุงขอลองลงดูนะคะ ว่าจะดีกว่าหรือเปล่า อืม พับแบบนี้ค่ะ ลงแป้งของ โฟร์ ยู ทู ตัวนี้ได้เนียนกว่าพับที่เขาให้มานะคะ แต่ว่าถ้าเนื้อแป้งอะลุงชอบเลย ถือว่าปกปิดได้ดี บางวันเราก็ไม่ได้อยากจะแต่งหน้าแบบหลายขั้นตอน ไหนจะคอนซีลเลอร์ไหนจะรองพื้นนะคะ ลุงว่าแป้งตัวนี้ทาลงไปก็คือจบเลย และยิ่งสาวๆที่ไม่ได้มีกระเนี่ย ลุงว่าน่าจะชอบเลยแหละค่ะ แพคเกจจิ้งของเขานะคะ เป็นพลาสติกเนาะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นพลาสติกที่ดูแบบพังง่าย พลาสติกเขานะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะทุกคน แล้วก็ออกแบบมาได้แบบไม่ได้ใหญ่จนเกินไปค่ะ ยังสามารถที่จะพกใส่กระเป๋าได้ เนื้อแป้งนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ทุกคน เขาให้มาอยู่ที่ แปด กรัมนะคะ ราคาที่ลุงซื้อมาจากวสันต์นะคะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลุงไม่ค่อยชอบพับที่เขาให้มาเท่าไหร่นะคะ ทุกคน รู้สึกว่ามันยังลงได้ไม่เนียนพอนะคะ แล้วก็พอพอทาลงไปกันกับตัวแป้งอะ แป้งมันเป็นแบบ เงาเงาขึ้นมานี้ลุงอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ก็เลยขอใช้เป็นพับส่วนตัวที่แบบเออลุงชอบใช้อยู่แล้วนะคะ ก็สาวๆถ้าหากดูคลิปนี้อยู่นะคะกำลังตัดสินใจกำลังแบบหาข้อมูลว่าจะซื้อดีไหม อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ที่ ลุงลองใช้ดูแล้วก็ประทับใจเนาะเผื่อจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆได้ลองตัดสินใจดูนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดติดตามให้ลุงด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้ลุงไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย